ทุกคน สาวน้ำพ้อของดี โอ้โห เริ่มสิหาเบิ่งยากแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้อยู่สวนจตุจักรนี่ แลนด์นี่เนาะ เริ่มหาเบิ่งยากแล้วได๋ เริ่มบ่มีแล้วได๋พี่น้องเอ้ย เบิ่ง คนถ้าขึ้นรถเมล์พี่น้องหลายแฮง เป็นรางรถไฟ นี่คือประเทศไทยนะคะทุกคน เจริญมาก มองไปเห็นแต่ตึกจ้า เห็นแต่ถนนนะคะ ถนนประมาณ 5 เลนนะคะ 6 7 8 เลนนะคะ ทุกคน นี่คือประเทศไทย นี่คือไทยแลนด์นะคะ ดูสิคะ ประเทศไทยค่ะ โอ้ ถนนสวยมาก ทุกคนดูสิคะ แบ่งเส้นจราจรชัดเจนนะคะ พี่โท ทุกคนเห็นแท็กซี่ไหม จอดรอรับผู้โดยสารเยอะมากนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สาวน้ำอยู่บนสะพานลอยนะคะ หรือว่าสกายวอล์กนะคะ โอ้ ทุกคน รถไฟไปแล้ว ตอนนี้สาวน้ำอยู่บนสะพานลอยหรือว่าสกายวอล์กเนาะ ที่ลงมาจากสถานีรถไฟฟ้า แล้วก็มาเชื่อมต่อใส่สวนจตุจักรเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้สาวน้ำสิพามาเลาะ หรือว่าสิพามาเบิ่งสวนสาธารณะที่อยู่ประเทศไทยเนาะ คืออยากสิบอกว่าเป็นสวนที่ใหญ่แฮงเนาะทุกคนเด้อ ใหญ่แล้วก็สะอาดเนาะ เป็นสวนแบบว่าให้มาออกกำลังกายหั้นนะ ว่าง่ายคือสวนสาธารณะเนาะทุกคนเนาะ คือเป็นสวนที่สาวน้ำมักมานั่งเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าถูกใจแหม ต้นไม้ก็งาม หญ้าก็เขียวเนาะ แล้วก็บรรยากาศอะ บรรยากาศดีหั้นนะ น่ามานั่งเล่น น่ามาแบบนั่งถ่ายรูป ถ่ายคลิปเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ เพิ่นสร้างใหม่ แต่กี้ก็ห้องน้ำเก่าๆ ตอนนี้เพิ่นสร้างใหม่ก็คือให้เข้าฟรีเนาะทุกคนเนาะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันด้านล่างว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ไปกันเลย ว้า ทุกคนดูสิคะ นี่คือรถไฟค่ะ ข้างล่างก็เป็นถนนนะ รถวิ่งค่ะทุกคน รถเยอะมากค่ะ คน ตอนนี้สาวน้ำมาเข้ามาในสวนแล้วเนาะ เห็นบ่ อันนั้นเป็น รปภ. รปภ. เฝ้าสวน ตอนแรกสาวน้ำย่างเข้ามา สาวน้ำตกใจ คิดว่าตำรวจเนาะทุกคน คิดว่าตำรวจเนาะ อันนี้เป็น รปภ. เนาะทุกคนเนาะ ชุดเขาเจ้าโก้โก้เด้พี่น้อง สาวน้ำคิดว่าตำรวจเนาะ สาวน้ำก็ตกใจ นี่ อันนี้เป็น รปภ. ที่ยามเนาะทุกคนเนาะ ยามสวน นี่พี่น้อง เข้ามาก็สิเห็นถังขยะเนาะ แล้วก็สิมีป้าย อันนี้เป็นข้อห้ามอยู่ในสวนสาธารณะเนาะทุกคนเนาะ หรือว่าสวนจตุจักรที่อยู่ประเทศไทยเด้อจ้า ก็ห้ามสูบบุหรี่เนาะ เข้ามาในสวนนี่ แล้วก็ห้ามแบบเด็ดดอกไม้อิหยังซี้นะ ห้ามเด็ดต้น ห้ามเด็ดใบไม้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่เลย แล้วก็สิมีบ่อนจอดรถเนาะ นี่เป็นบ่อนจอดรถ แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำก็คือเข้าฟรีเนาะทุกคน นี่ก็เป็นถนนหรือว่าทางที่อยู่ในสวนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสวนที่ใหญ่แฮงเด้อพี่น้องเด้อ เราสามารถย่างอ้อมไปฮอดพู้น วนไปฮอดพู้นเนาะทุกคน ออกไปทางพู้นก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าเนาะ แล้วก็สิมีหนองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นสวนสาธารณะ หรือว่าสวนจตุจักรเนาะพี่น้อง ที่อยู่ประเทศไทยเด้อจ้า แล้วเพิ่นก็สิมีเก้าองเก้าอี้ให้เรานั่งนำเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวน้ำก็รู้สึกว่าคนมาย่างน่ะบ่ค่อยหลาย เนื่องจากว่าฝนตก หรือว่าเป็นวันทำงานของเขาเจ้าบ่เนี่ย อิหยังนี่แหละ ก็เลยรู้สึกว่ามื้อนี้คนมาย่างบ่หลาย แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่หลายเนาะ ช่วงแลงน่าสิหลายเนาะพี่น้อง สวนนี้ให้แนะนำมาย่างเป็นคู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ หรือว่าแบบคล้ายๆ ว่าสาเหตุที่ว่าคนมาย่างบ่หลาย เพราะว่าฝนตกแล้วมันเปื้อนเด้อพี่น้อง หญ้ามันก็แบบซุ่มๆ เปียกๆ แฉะๆ เนาะ คนก็เลยบ่ค่อยมาย่าง แต่ว่าปกติแล้ว โอ้ คนมาย่างหลาย มานั่งเล่นตามใต้ต้นไม้เนาะจ้ะ นี่พี่น้องก็สิสังเกตเห็นบ่เนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นภาพล่าสุดปัจจุบันเด้อทุกคนเด้อ อยู่สวนจตุจักรเนาะพี่น้อง ทางมุมนี้ก็สิวิวดีนะ เพราะว่าแนมไปก็สิเห็นรถไฟฟ้าวิ่งผ่านนะคะทุกคน นี่เป็นคลองค่ะ สาวน้ำซื้อหัวอาหารมาค่ะ ซื้อมาให้ปลาทุกคนนี่ 15 บาทนะคะ บรรยากาศคือวิวดีมาก พ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้เป็นหนองที่อยู่ในน้ำ ในสวนนะคะ แล้วก็ข้างใต้จะเป็นเมืองใต้ดินนะคะ ที่สาวน้ำวันนั้นถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ก็จะพูดยังไงอะ ทุกคนก็พามาดูรอบสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับ สปป.ลาวแล้วนะคะ ก็เลย ว่าจะไปซื้อของ แต่ว่าตลาดปิดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เพราะว่าเป็นวันจันทร์เนาะ แต่ว่าก็เป็นวันหยุดเด้อนะ วันหยุดราชการเนี่ย แต่ว่าเพิ่นบ่ขายเนาะพี่น้อง ก็เลยมาเล่นสวนเนาะทุกคน บรรยากาศดีทุกคน วิวดีมากนะคะ ดูสิ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าไม่เปียกไม่แฉะอะไรอย่างนี้นะ คนมานั่งเยอะมากทุกคน นั่งตามหญ้าตามใต้ต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะ มีห้องน้ำให้เข้าด้วยฟรีนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายแบบนี้ อู้ อยากจะบอกว่า ที่กรุงเทพหรือว่าที่ประเทศไทยอะมีสวนเยอะมากนะ แต่ละสวนที่เราเคยไปก็คือรู้สึกประทับใจนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นสวนที่ใหญ่เนาะ แล้วก็สวยนะ เก๋า เก๋า เก๋าอยู่ไหน อันนี้เป็นสวนวัยรุ่นนะคะ แล้วก็ไปทางนู้นก็จะเป็นมีสวนอีกสองสวนค่ะทุกคน เดินออกไปทางนู้นนะคะ มีสวนรถไฟ สามารถเอาจักรยานมาปั่นหรือว่ามาเช่าจักรยานปั่นได้นะคะ ปลามาแล้วทุกคน วันนี้ฝนตกนะช่วงบ่ายค่ะ แต่ว่าตอนนี้หยุดแล้วที่กรุงเทพนะคะ วิวก็บรรยากาศดี อุ้ย ทำไมปลาดุจัง โอ้ โอ้โห คือมาหายแท้นี่ หาย อู้ มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่งๆ โอ้โห มีแต่ปลาปาก ประเทศข้อยเอิ้นปลาปาก ประเทศไทยเอิ้นปลาตะเพียนแม่นบ่น้อ ปลาฉลามก็มีพุ้น บ่แม่น อู้ เบิ่งดู พี่น้อง ปลาไนก็มีเนาะ ไนคำเด้ เห็นบ่ สีแดงๆ นะ เห็นแต่หัว โอ้ นี่ปลานี่ใหญ่แฮงนี่ ปลาหวายบ่ นี่นะพี่น้อง หัวอาหารให้ปลานะให้ได้ แต่ว่าบ่ให้นกเนาะพี่น้อง ให้นกไม่ได้นะครับ ให้ปลาได้อยู่ อู้ ตัวนี้ใหญ่มาก อู้ ตัวนี้ใหญ่แฮงอีหลีเนาะ เมื่อกี้นี่นะ นี่นะ ป๊าด พี่น้อง มีปลาพวกกี่ตัวใหญ่แท้นี่มา นี่ นี่นะ อู้ เบิ่งดูปากเขานะ ทุกคน ทุกคนดู อู้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ อู้ ใหญ่แฮงอีหลีเนาะ เมื่อกี้นี่ จักปลาอิหยังดอก ป๊าดโถ คือจะเป็นเพิ่นหิวแล้วนี่พี่น้อง เบิ่งอยู่ โอ้ ป๊าดโถ เล่นน้ำว่าซั่น เพิ่นมีความสุขเนาะ พุ้นนะ ปลาเยอะมาก คนเริ่มมาหลายแล้วพี่น้อง ทางพุ้นนะเบิ่ง ช่วงเย็นน่ะคนจะหลายเนาะ บรรยากาศแล้วก็วิวดีนะทุกคน สะอาดนะ ถึงว่าจะเป็นสวนสาธารณะ แต่ว่าสะอาด แต่ละคนที่มาใช้อะก็คือรักษาความสะอาดช่วยกันนะ ขยงขยะอะไรเนี่ยไม่มีจ้า เพราะว่าคนที่เขาเข้ามาเขาก็รู้กฎกติกานะคะ หรือว่าระเบียบนะคะ ระเบียบวินัยค่ะ ในการเข้ามาสวนสาธารณะที่ประเทศไทยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอา นี่เป็นห้องน้ำ โห ลืมดู ทุกคนดูสิ กล้องวงจรปิดก็มีนะ โอ้โห สุดยอดไหมคะ ห้องน้ำ เพิ่นก็มีเก้าอี้ให้นั่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดแบบเมื่อยย่างอิหยังซี้นะ เดินออกกำลังกายเนาะ หรือว่ามาย่างเล่นสวนแล้วรู้สึกว่าเมื่อย ก็นั่งพัก นั่งเซาได้เนาะ เพิ่นมีเก้าอี้ให้ ทุกคน บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้อง มีถังขยงขยะให้ อย่างดีนะคะ ไม่มีอะไรมาให้หนูเลย ไม่มีอะไรมาให้เลยจ้าวันนี้ น้องก็หิวค่ะทุกคน กระรอก อืม
ขับรถออกไปเลยนะ3 ทุ่มครึ่ง ไปถึง
ค่ะผืนนะคะทุกคนปรับ 5,000 บาทค่ะ แต่ก็ สังเกตเห็นนะว่าคนที่เข้ามาเขาก็ไม่สูบนะคะทุกคนก็ ทำตามระเบียบกฎกติกาของสวนที่วางไว้นะคะ ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์เลยสะพานเนี่ยคนเวลามาสวนจะชอบมาถ่ายรูปมุมนี้ นี่โอ้โหทุกคน มุมนี้วิวสวยมากเห็นตึกคู่ด้วยของ BTS ที่สร้างใหม่ สร้าง เพิ่งเสร็จนะคะ ได้ไม่นานนะคะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นไฮไลท์นะเวลาใครมาก็จะชอบมาถ่ายรูปมุมนี้ สวยจริงทุกคนดูสิ มีศาลาให้นั่งด้วยตรงนู้นนะคะ โอ้ สะพานหนึ่งแล้วก็มีสะพานสองมีประมาณ3สะพานนะคะทุกคนสะพานสีชมพูเนี้ย สวยมาก ธงพระเจริญ ตึกสวย ตึกสวยมากทุกคน ดูสิคะ ส่วนตัวชอบค่ะทุกคน ชอบบรรยากาศ ชอบสวนสวยค่ะต้นไม้สวย ธรรมชาติดีดีเห็นไหมเวลาคนมาก็จะมาชอบมาถ่ายรูปมุมนี้นะคะ
กลางวันไปก่อนไม่ไปปากคลองกันก่อนหรอ
ทุกคน สาวน้ำพ่อของดี โอ้โห เริ่มสิหาเบิ่งยากแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้อยู่สวนจตุจักรนี่ แล่นนี่เนาะ เริ่มหาเบิ่งยากแล้วได เริ่มบ่มีแล้วไดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง มาโซโตอยู่เนาะเพิ่นก็ดี บ่ค่อยเห็นได้พี่น้องเดี๋ยวนี้นะ น้อยนะอยู่สวนนี่บ่ค่อยมีเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สนามโชคดีได้มาเห็นเพิ่นเนาะ ว่ายน้ำเล่นสบายใจเพลินค่ะ นอกจากสวนจะบรรยากาศดีนะคะทุกคน ส่วนตัวนะคะ สาวน้ำคือจะชอบถนนที่อยู่ในสวนนะคะพี่น้อง เป็นถนนแบบ ที่อย่างดีอ่ะลาดคอนกรีตอ่ะ เป็นคอนกรีตอย่างดีนะคะ ตอนนี้ล่าสุดก็คือ ฝน ตกแล้วทุกคนเราก็ต้องรีบ เข้าที่ร่มด่วนเลยนะคะ ช่วงเย็นนี้คนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะคะ เดินออกกำลังกาย ฝนมาแล้ว บรรยากาศ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ศาลาก็มีนะคะ นู่น ล่าสุดฝนตกต้องหลบฝนด่วนนะคะ ฝนตกพี่น้อง ทั้งลมทั้งฝนเลยเนาะ